เอาละครับพี่น้อง เจอแบบนี้ก็ จะเอายังไงดีล่ะครับ จะไปต่อหรือยังไงครับ ไปขุดโดนโพรงมันนะดิครับ โอ้ลูกน้อยก็น่าสงสารนะครับผม แต่ปล่อยไปนี่คงจะไม่ดีนะต่อคนอื่นนะครับพี่น้อง เอาไงดีครับผมดำคือลือเลยครับผม หรือจะขุดหลุมฝังเลยดีไหมครับพี่น้อง ยัวเยียเลยครับผม เอาไงดี ชั่งใจอยู่ครับผม จะปล่อยไปหรือยังไงดีพี่น้อง
คุณผู้ชมคะมีหนุ่มคนหนึ่งค่ะต้องบอกว่าค่อนข้างจะลำบากใจพอสมควรเขาเนี่ยไปขุดดินแล้วบังเอิญว่าไปเจอโพรงแม่งูเห่ามีลูกน้อยยั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะเขาก็ตัดสินใจโพสต์ถามควรจะปล่อยหรือว่าฝังกลบไปเลยชาวเน็ตก็หวั่นจะซ้ำรอยอาถรรพ์ที่มีการสร้างถนนพระราม3อย่างเงี้ยนะคะก็กลัวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์คลิปหลังจากที่เขาไปขุดดินแล้วบังเอิญไปเจอกับงูเห่าแล้วก็มีแม่งูมีลูกน้อยเนี่ยหลายๆตัวก็เลยตัดสินใจตั้งคำถามว่าจะเอายังไงดีควรทำยังไงดีซึ่งในคลิปค่ะผู้โพสต์เนี่ยก็มีการบรรยายนะคะว่าเอาละครับพี่น้องเจอแบบนี้จะเอายังไงดีครับจะไปต่อหรือยังไงล่ะครับไปเหมือนว่าไปพังโดนโพรงมันนะสิครับแล้วก็บอกว่าลูกน้อยเนี่ยก็น่าสงสารถ้าปล่อยไปคงจะไม่ดีกับคนอื่นเอายังไงดีก็สองจิตสองใจคุณผู้ชมถ้าเป็นเรานาทีนั้นก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะคะเพราะว่าหนึ่งถ้าปล่อยไปอาจจะเป็นอันตรายแต่ถ้าเราฆ่ามันก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะใจเราก็อาจจะไม่ได้นะคะจะขุดหลุมฝังดีไหมยังไงครับพี่น้องเนี่ยยั้วเยี้ยเลยครับชั่งใจอยู่ครับจะปล่อยไปหรือว่ายังไงดีพี่น้องผู้ชมคะจากในคลิปเนี่ยเราก็จะสังเกตนะคะว่าเหมือนจะเป็นพื้นที่แบบพื้นที่เหมือนโล่งๆหน่อยนะคะก็ผู้โพสต์เนี่ยเขาก็จะมีการนำรถแบ็คโฮค่ะไปขุดดินบริเวณนั้นแต่ปรากฏว่าขุดไปขุดมาค่ะก็ดันไปโดนโพรงของงูเห่าอ่ะคือก็ตัวแบบยั้วเยี้ยเลยค่ะไปโดนแม่งูแม่งูก็อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วมีลูกตัวเล็กๆอีกโอ้โหมันยากตรงนี้แหละค่ะคือกลัวว่าจะไม่มีที่อยู่นะคะทำให้แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ไม่สามารถขุดดินต่อไปได้เพราะว่าลำบากใจจริงๆค่ะ คือทีนี้ค่ะหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะ ส่วนมากคุณผู้ชมเขาก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะอยากจะให้ปล่อยไปเพราะว่าเคยไปฟังเรื่องเล่าสะพานพระราม2ก็คล้ายๆแบบนี้แหละระวังเหมือนตำนานถนนพระราม2นะอะไรหลายคนก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะก็อย่างที่บอกนะคะส่วนใหญ่ก็แนะนำว่าเอ้ยปล่อยไปเถอะให้แบบว่าไปทางใครทางมันไหมปล่อยเข้าไป ถ้าสมมุติว่าเหมือนไปทำเขาเนี่ยเขาอาจจะอาฆาตเราก็ได้นะเพราะว่าด้วยความที่เขามีลูกน้อยแล้วก็กลัวว่าถ้าหากว่าจะไปทำร้ายงูเนี่ยนอกจากจะเบียดเบียนสัตว์แล้วอาจจะนำมาซึ่งอาถรรพ์เหมือนตำนานการสร้างถนนพระราม2ที่บอกว่าเมื่อก่อนค่ะคุณผู้ชมในตำนานในอดีตเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาเหมือนว่าตอนนั้นน่ะมีคนงานสร้างทางเนี่ยนะคะสร้างถนนนี่แหละเขาฝันเห็นแม่งูจงอางมาบอกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งรีบทำทางได้ไหมเพราะว่ากำลังมีลูกอ่อนอยู่ขอเวลาให้ลูกๆสักพักนึงเดี๋ยวรอลูกๆโตเนี่ยเดี๋ยวก็เขาอาจจะไปเองอะไรแบบนี้นะคะคนงานฝันแบบนี้ค่ะเขาก็เลยรีบไปบอกหัวหน้าคนงานว่าเอ้ยเนี่ยเมื่อคืนอ่ะฝันแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งทำได้ไหมแม่งูเขามาบอกแบบนี้แต่ปรากฏว่าในตอนนั้นในตำนานนั้นน่ะนะคะหัวหน้าคนงานคิดว่าเป็นแค่ความฝันบอกโอ๊ยฝันคิดมากไม่มีอะไรหรอกก็เลยสั่งให้เดินหน้ารถไถเนี่ยไถเกลี่ยทางต่อปรากฏว่าไถไปเจอรังงูจงอางจริงๆคุณผู้ชมคะโอ้โหมีบรรดาไข่แล้วก็ลูกงูน้อยมีบรรดาแบบโหญาติงูอะไรงูเต็มไปหมดเลยจงอางทั้งดงเลยค่ะตายเกลี้ยงนับตั้งแต่นั้นมาค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนก็เป็นความเชื่อนะคะเกิดเหตุเพศภัยรถคนงานสร้างทางประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกันทีละหลายศพจนต้องมีการสร้างศาลเจ้าแม่งูจงอางเพื่อขอขมาแถวๆพระราม2ใช่ไหมคะแล้วในที่สุดเนี่ยก็พัฒนาจากศาลไม้เล็กๆกลายมาเป็นศาลใหญ่ที่หลายๆคนเชื่อศรัทธาแล้วก็เคารพนับถือมาจนถึงทุกวันนี้นะคะอยู่บริเวณริมถนนพระราม2คุณผู้ชมเรื่องนี้เอาเป็นว่ามันก็กลายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะหลายๆคนก็อาจจะได้ฟังมาแต่สุดท้ายแล้วค่ะผู้โพสต์เนี่ยเขาก็ตัดสินใจแล้วนะคะเขาก็ออกมาบอกว่าปล่อยครับทางใครทางมันวันข้างหน้าเรากำหนดไม่ได้ตอนนี้ก็เพื่อความสบายใจของเราก็คือมีการปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ได้มีการทำอะไรค่ะ
เอาละครับพี่น้อง เจอแบบนี้ก็ จะเอาอย่างไงดีล่ะครับ จะไปต่อหรือยังไงครับ ไปขุดโดนโพรงมันนะดิครับ โอ้ลูกน้อยก็น่าสงสารนะครับผม แต่ปล่อยไปนี่คงจะไม่ดีนะต่อคนอื่นนะครับพี่น้อง เอาไงดีครับผมดำคือลือเลยครับผม หรือจะขุดหลุมฝังเลยดีไหมครับพี่น้อง ยัวเยียเลยครับผม เอาไงดี ชั่งใจอยู่ครับผม จะปล่อยไปหรือยังไงดีพี่น้อง
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ